สวัสดีค่ะ ดิฉันนารีรัตน์ ปางพิทักษ์ชื่อเล่นหญิงเล็กค่ะ แต่เดิมก็คือลื่นล้ม2ครั้งนะคะ ป่วยเป็นกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท โรงพยาบาลรัฐบอกว่าผ่าตัด 500,000 ค่ะ ดิฉันก็กลัวเรื่องผ่าตัด แล้วประกอบกับมีท่านดร.เอกมาแนะนำเรื่องสินค้าของ sapp888 นะคะ ดิฉันก็ได้เข้าไปฟังคุณเล็กที่สายใต้ พอออกมานะคะ ดิฉันก็เลยซื้องาดำไปกินเลยค่ะ พอเห็นคนที่เขาทานยาล้างห้องน้ำเขาทาน 4 เม็ดใช่ไหมคะ ดิฉันก็ไปทานมื้อละ 3 เม็ด ทานได้แค่ 2 วันจากที่ดิฉันเดินแล้วเจ็บสะโพก2ข้างเนี่ยค่ะ เดินแล้วต้องหยุดต้องหยุดก็ดีขึ้นภายใน 2 วันนะคะ และหลังจากนั้นดิฉันได้มาพบท่านประธานนะคะ ก็ได้พูดคุยเพราะท่านก็กระดูกเคลื่อนเหมือนกัน ท่านบอกว่าถ้าพอไหวก็จัดเต็มเลย กลับไปดิฉันก็จัดเต็มมื้อละ 4 เม็ดเป็น 12 เม็ดดิฉันก็เดินเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นใส่ส้นสูงได้ดีขึ้นเหมือนทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ